ถ้ามันเป็นฟุตบอลนะ มันก็ต้องบอกว่าเปิดฤดูกาลแล้ว ถ้าจะบอกว่าเป็นรถตู้ที่ขับง่ายที่สุด ก็คงจะไม่แปลก เพราะว่าเป็นเครื่อง สามพัน นะครับผม และเป็นเกียร์ automatic แท้ๆจากโรงงาน ล้อปัดเงามาให้ใหม่เรียบร้อยนะครับผมพร้อมใส่ยางให้ปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะผมใส่ยางให้ใหม่ๆไปเลยนะ วีท่อนล่างเราเรียบร้อย สวยพร้อมใช้งาน ทีวีมันเก่าแล้วนะ โคตรเก่าเลยแหละ โบราณบ้านเชียงเลยแหละ เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนตัวใหม่ให้พร้อมกับตีกล่องให้ใหม่เลยนะ วิทยุหน้าด้วย เดี๋ยวซัดตัวใหม่ให้นะผมซัดวิทยุ Android ให้ แล้วซิงค์จอกลางทีวีตัวใหญ่ชุดใหญ่ออกไปเลยครับจำนวนแถวเนี่ยครบตามแบบระเบียบขนส่งเลยนะครับผมด้านหลังเนี่ยมี เก้า ด้านหน้าอีก สาม สิบสอง ที่นั่งนะครับผมได้นั่งสบายๆเลยนะครับ รถโคตรถูก จัดโคตรง่าย ขับโคตรดี และวันนี้ผมขอกราบเรียนทุกท่านนะครับ กดไลค์กด subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทีมงานซูพีรถมือสองทุกท่านด้วยนะครับ
คำเตือนรายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่ยังไม่มียานพาหนะคู่ใจ มองหาให้หวานใจหลานสะใภ้หรือกิ๊กรถมือสองคุณภาพดีรีวิวไม่หมกเม็ดขอเชิญทางนี้นะครับอาจจะมีคำหยาบคำไทยที่ใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปค่ะฟังแล้วระคายหูกระผมขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
ถ้ามันเป็นฟุตบอลนะ มันก็ต้องบอกว่าเปิดฤดูกาลแล้ว ตอนนี้นะครับ หน้าของรถตู้เลยนะครับผม แล้ววันนี้เนี่ยเราพามาอยู่กับคอมมูเตอร์หน้ากันดั้มนั่นเองนะครับผม เห็นโฉมนี้เนี่ยเริ่มปี สองพันสิบห้า แล้วขึ้นไปแน่นอน ล้อปัดเงามาให้ใหม่เรียบร้อยนะครับผมพร้อมใส่ยางให้ปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะผมใส่ยางให้ใหม่ๆไปเลยนะ ถ้าจะบอกว่าเป็นรถตู้ที่ขับง่ายที่สุด ก็คงจะไม่แปลก เพราะว่าเป็นเครื่อง สามพัน นะครับผม และเป็นเกียร์ automatic แท้ๆจากโรงงาน คอมมูเตอร์นะ มีมาให้จับ มีมาให้จองแล้วนะครับผม และคันนี้เนี่ยไม่ใช่รถวิ่งร่วมมาก่อน ไม่ใช่รถป้ายฟ้าใหญ่มาก่อน และไม่ใช่รถป้ายเหลืองมาก่อนแน่นอน กับปี สองพันสิบห้า เครื่อง สามพัน ซีซี ดี โฟร์ ดี รวมถึงเป็น VIP ล่างแล้วเรียบร้อยแบบนี้นะครับผม ในราคาพิเศษสุดๆนะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง รถที่ทุกคนตามหากันนะครับ และเดือนหน้าเนี่ยพฤศจิกาแล้วนะ หน้าท่องเที่ยวแล้วนะครับผม หรือว่าเป็นหน้าเปิดเทอมเทอมที่สองแล้วด้วยนั่นเอง จังหวะนี้จังหวะเดียวแล้วนะครับผมกับราคานี้ที่ซื้อสดไม่มีการบวกแวตและไม่ถึง เจ็ดแสน บาทเลยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายใต้รอยอาร์คกันดีกว่านะครับ ว่ามันเคยมีชนมาหรือเปล่า ขายราคาดีๆอย่างเงี้ย รับรองเลยว่าสวยจัดๆ คอมมูเตอร์เนี่ยการชนไม่ชนดูง่ายมากๆนะ ใต้ฝากระโปรงด้านหน้าของเขาเนี่ย คือมันสั้นมากอะนะ เนี่ย บาร์เนี่ยเดิมๆหรือเปล่า mark อยู่ไหม เห็นไหม mark อยู่ครบหมดเลยนะครับหัวน็อตเป็นไง อ่า คันนี้ไม่เคยไข และพูดถึง mark เนี่ยก็ยังอยู่ที่เดิมหมดเลยนะครับผมปีกปลายฝาเดิมๆทั้งสิ้นนะครับผม mark ทุกอย่างอยู่ครบหมดไร้การแก้งานนะครับ ฝาเป็นฝาแท้นะ มีตาโตโยต้าอยู่ที่เดิมครบหมดนะครับผมปีกปลายฝาเดิมๆ ส่วนที่ควรจะกลมกลมส่วนที่ควรจะเหลี่ยมเหลี่ยมนะครับผมทุกอย่าง เป๊ะๆหมดสติกเกอร์จากโรงงานยังอยู่ครบหมดนะครับผมไม่มีการถอดทำใหม่อะไรอย่างเกิดขึ้นปีกฝาเดิมปีกฝาเดิมหัวน็อตด้านในไม่ไข mark ด้านในคมๆนะครับผม mark ทุกอย่างคมหมดเป๊ะเลยไม่มีการไขใดๆเกิดขึ้นนะอ่ะไล่ไปดูแผงดิหม้อน้ำหม้อน้ำถ้าเกิดเคยเหลืองก็อาจจะกงอาจจะเก่าสันนิษฐานได้นู่นนี่นั่นเนี่ยไม่มีเหลืองไม่มีเกิดขึ้นนะครับผมเดิมๆหมดจากโรงงานนะครับผม mark ทุกอย่างอยู่เดิมๆสวยใสแน่นอนกิ๊บๆเลยแต่คันนี้หน้าสวยเป๊ะถ้ารถคันไหนถ้ารถตู้หน้าไม่สวยนะคนขับก็ขาหักไปแล้วล่ะเพราะมันติดกับคนขับเลยนะสวยใสแน่นอนนะผมรถตู้เนี่ยซื้อรถอุบัติเหตุไม่ได้เลยต้องเล่นรถสวยๆแบบนี้เท่านั้นครับตู้ขวานะครับเช่นเดียวกันเดิมๆจากโรงงานทุกสัดส่วนนะครับผมเดิมๆหมดเลยไม่มีการเปิดชนใดเกิดขึ้น mark เห็นชัด mark เห็นชัดนะครับผมรถไม่มีการแก้งานใดๆทั้งสิ้นนะครับผมอ่ะดูดิคอมพิวเตอร์ดูง่ายอยู่แล้วเนี่ยปีกทุกอย่างพับเดิมน็อตไม่มีการไขทั้งบนและด้านล่างเลยนั่นเองเคยโดนไหมเนี่ย mark เดิมๆอยู่ครบหมดบางๆนะครับผมนี่ mark อยู่ครบหมดอยู่ครบหมดถ้าเป็นพ่อค้าไม่ต้องดูละน่าเบื่อแล้วแต่วันนี้ให้ลูกค้าดูนะครับผมให้ชมทุกสัดส่วนเลยนะครับผมมาทุกอย่างต้องเดิมจากโรงงานมันทำอย่างไรอยู่อย่างนั้นนะครับผม กับ Toyota Commuter นะครับผมที่เป็นเกียร์ออโต้แท้ๆจากโรงงานรถเดิมๆใสๆแบบนี้เท่านั้นเลย หกเก้าเก้า เท่านั้นเองนะ เบอร์เดิมเลยนะครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า หก สาม เจ็ด เจ็ด บอมสุพีรับสายเองทุกข้อความอ่าดูเคยจะแข่งไหมอ่าลองดูนะครับผม เดิมๆทุกสัดส่วนแน่นอนนะครับผมทุกช่องทางนะที่ซูพีรถมือสองนะครับผมต้องได้ชมนะครับผมรถสวยๆแบบนี้เราดีโชว์ทุกสัดส่วนแน่นอนนะผมรวมถึงหน้าจอชอบแล้วแอดขอรูปเพิ่มเติมอะไรต่างๆเนี่ยจัดการเข้ามาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมตอบเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับผมแอดหน้าจอมาได้เลยนะจ๊ะตัว อาร์ เห็นชัดๆหัวน็อตไม่มีการไขนะครับผมกับบาร์ เดิมๆเลยมาทุกอย่างเดิมๆหมดนะครับผมบาร์เดิมๆไม่มีการแก้งานใดๆเกิดขึ้นแน่นอนนะครับผมมาทุกอย่างเห็นชัดเจนหมดสำหรับทางด้านขวานะครับ ย้ายไปทางซ้ายนะครับผมเดิมๆเช่นเดียวกันนะครับผมไม่มีการแก้งานใดเกิดขึ้นบาร์เดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับผมไม่มีการแก้งานอาร์คเห็นใสๆอาร์คเห็นสวยๆชัดๆแน่นอนนะครับผมสำหรับคันนี้ ซ้ายขวาเดิมเป๊ะหมดครับผมย้ำเสมอนะว่ารถตู้เนี่ยอาจจะมีโดนหลังบ้างแต่คันนี้นี่เดิมๆเลยนะครับผมรอยพับต่างๆเดิมๆหมดนะครับผมไม่มีการแก้งานแน่นอน ไม่เคยชนหลังมาก่อนเลยคือ ต้องบอกว่ารถตู้แม่งชอบแบบ อย่างบอกอะถอยชนนู่นชนนี่บ้างเล็กๆน้อยๆแต่คันนี้เนี่ยสวยจี๊บกับปีสองพันสิบห้าเกียร์ออโต้แท้เดิมจากโรงงานซ้ายมือเช่นเดียวกันประตูต้องสวยนะใส่ใส่กิ๊บๆเลยเดิมๆจากโรงงานนะครับผม mark อยู่ครบอยู่ครบอยู่ครบไม่มีการแก้งานใดๆเกิดขึ้น ประตูอาร์คเดิมบ่าเดิมน็อตเดิมๆไม่มีการไขใดๆนะครับผมพับในเช่นเดียวกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดิมหมดไร้การแก้งานนะผมกระดูกงูอ่าได้ชมแน่นอนจัดไปครับผม ก็ตัวนี้นะรถเนี่ย มีประกันชั้นหนึ่งมาให้นะ เราก็เลยทำการส่งเคลมสีให้รอบคันนะครับผม ณ วันที่ท่านเห็นอยู่นะตอนนี้นะครับ สีเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ แม็กปัดเงาให้ใหม่นะครับผม ก่อนออกก็ของเหลวเต็มระบบ และยังดูแลรถให้อีกหนึ่งปี ที่นี่แน่นอนครับผมซูเปอร์พีรถมือสอง ดูแลนะ ไม่ใช่ดูแลแบบหนึ่งปีหนึ่งปีพูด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 แม่งไป มีเอกสารยืนยันนะครับผม มีบริษัทเข้าไปดูแลท่านให้นะหนึ่งปีเต็มๆที่ศูนย์โตโยต้าทั่วไทย ดูพังครับก่อนนะเดิมๆไหมเดิมๆทุกอย่างเดิมๆมาทุกอย่างข้างบนเห็นชัดๆ เดี๋ยวค่อยไล่ไปมาดูตรงนี้ก่อน อาร์คเดิมๆอาร์คเดิมๆทุกอย่างเห็นชัดหมดนะครับผมไม่มีการแก้งานใดๆเกิดขึ้น ดูพับนี้เลยอึ๊บอ่าต้องได้ดูได้ชมจัดไปนะครับผมตามสูตรเราซูพีรถมือสองนะครับผมรายงานรถยนต์ เหมือนรายงานให้พ่อค้าชมทุกคันนะผมท่านได้เห็นทุกจุดนะครับ ก่อนมาชมรถจริงอย่างแน่นอนนะผมรถมีตัวตนนะ แต่ว่าพี่จะทันหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะรถสวยรถใสแบบนี้นะครับผมย้ำทุกครั้งให้ลูกค้าโทรมาหาเราก่อนนะครับ ว่ายังอยู่ไหมอย่างที่บอกนะ แอดหน้าจอมานะ ถามก่อนขอรูปเพิ่มเติม ขอ location นะครับผม ผมยินดีดูแลให้ทุกทุกข้อความนะผมรวมถึงทุกสายด้วยนะครับอย่างที่บอกนะ นี่ วีท่อนล่างเราเรียบร้อย สวยพร้อมใช้งานทีวีมันเก่าแล้วนะ โคตรเก่าเลยแหละ โบราณบ้านเชียงเลยแหละ เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนตัวใหม่ให้พร้อมกับตีกล่องให้ใหม่เลยนะ วิทยุหน้าด้วย เดี๋ยวซัดตัวใหม่ให้นะผมซัดวิทยุ Android ให้ แล้ว sync จอกลางทีวี ตัวใหญ่ชุดใหญ่ออกไปเลยครับล้อใส่มาให้สดๆ สวยๆ เลยนะผมยางเรารัดให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะผมปี สองพันยี่สิบสี่ Bridgestone นะครับผมจัดมาให้เต็มเต็มสูบออปชั่นเนี่ยไม่รู้จะคุยอะไรเยอะ แต่ก็คือ นั้นได้เบาะ VIP ท่อนล่างมานะ แล้วเบาะสวยๆใสๆทุกตัวนะครับผมไม่มีการฉีกขาดใดๆเกิดขึ้น บริษัทดังและดูแลดีมากนะครับผมพนักงานไม่มีงอแงเลย ถ้ารถนักเรียนเนี่ยซื้อบ่อย ปากกงปากการอยขีดรอยขาดตามตามเด็กอะเนาะแต่นี่คือรถใช้ในบริษัทเลยนะ สวยๆ งามๆ ทุกตัวจริงๆ แล้วเบาะเนี่ยจำนวนแถวเนี่ยครบตามแบบระเบียบขนส่งเลยนะครับผมด้านหลังเนี่ยมี เก้า ด้านหน้าอีก สาม สิบสอง ที่นั่งนะครับผมได้นั่งสบายๆเลยลำโพงมีให้พร้อมหมดนะครับผมเกียร์ออโต้นะ เครื่อง สามพัน ซีซีนะ รับรองว่าไม่ได้หาง่ายๆนะครับผม วันนี้เนี่ยมีให้จับให้จองแล้วในราคาไม่ถึง เจ็ดแสน บาทเลยดูความใสดิล้างขึ้นมาอย่างสวย รถใสกิ๊บๆนี่ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ล้างแบบถลกหนังเลยอะหรือในโครงเหล็กเลยนะผมรับรองว่าเราล้างเนี่ยจุใจแน่นอน ไอ้พูดคำว่าสปารถสปารถเนี่ยว่าที่นี่ที่เราซื้อพีรถมือสองเนี่ยไม่แพ้ใครแน่นอน ไปลองขับกันนะ ปีหนึ่งห้า เครื่อง สามพัน ดี โฟร์ ดี ดีเซลนะ รถซื้อสดไม่บวกแวต ไม่แสนแปดไม่ถึงสองแสนลองไปขับกันว่ามันจะขับดีขนาดไหน แต่ผมดูแลมาทุกจุดไม่เป็นเครื่องช่วงล่างเกียร์อะไรเนี่ย ดูแลมาครบหมดแล้ว เหลือแค่พี่เอาไปขับเฉยๆเลยไป ขับง่ายจริงเออมันเป็นเกียร์ออโต้นะตัวนี้มันก็หมายถึงว่าตัวโฉมนี้นะ มันก็จะเริ่มจากของตัวเครื่อง สามพัน ซีซี ก็มาผลิตล็อตแรกที่ปี สองพันสิบห้า เนาะกับเครื่อง สามพัน ดี โฟร์ ดี ที่มีเกียร์ออโต้นะ แล้วคันนี้เราเคยรีวิวไปทีนะตอนยังไม่พร้อมนะแล้วดูล้างเนี่ยโคตรใส ไมล์แท้นะแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผมกับรถ เก้า ปี ปี สองหมื่น โลถือว่าน้อยมากนะเว้ยรถเนี่ยเป็นรถของบริษัทบริษัทหนึ่งนะ แบบจำกัดมหาชนเลยอะเอ่ยเอ่ยชื่อขึ้นมาต้องรู้จักกันแน่นอนนะครับผมเป็นรถที่ไว้ใช้รับส่งพนักงานจาก headquarter ไปที่สาขาต่างๆอะไรเงี้ยเป็นใช้แค่นั้นเองจริงๆจำนวน seat จำนวนที่นั่งถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างแต่ว่าใส่มาเป็น VIP ให้แล้วเรียบร้อยเปิดราคาให้เลยนะครับที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมจะไฟแนนซ์ได้สบายๆเลยนะไม่ต้องคุยเลยเรื่องจะไฟแนนซ์เนี่ยสบายๆเตรียมเอกสารมาให้พร้อมอย่างเดียวแล้วกันนะครับผมหรือจะซื้อสดก็ขอแค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นเองพร้อมไปเอ่ยขนส่งให้เลยทันทีก่อนออกนะ ของเหลวเต็มระบบไปเลยนะผมไม่ว่าน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะจัดให้เต็มสูบนะครับผมที่ศูนย์โตโยต้า ถ้ายังกลัวนะยังกลัว เรารับประกันรถให้อีกหนึ่งปีนะเว้ยที่ศูนย์โตโยต้าทั่วไทยนะเสียเชียงใหม่ไปศูนย์โตโยต้าเชียงใหม่ เสียภาคใต้ไปภาคใต้ภาคอีสานไปภาคอีสานไปตามตามสบายเลยนะครับผมนี่ไปลองกันไปว่าคอมพิวเตอร์เขาจะเป็นไงยักษ์ใหญ่ของเราหน้าสั้น ขับสบายๆ แจ่มเลย นะช่วงล่างไม่มีก๊อกก๊อกแก๊กๆเลยโยนเข้ามานะครับผมขับสบายๆแน่นอน โอเค นะลืมฝอยไปเมื่อกี้นะครับผมถ้าเป็นตัวปีสองพันสิบห้าแท้เรือนไม้เป็นสีดำแบบนี้ด้วยอ่าคือโฉมสุดท้ายแล้วของเขาจะมีไปถึงปีหนึ่งเก้าอ่ะก็คือเป็นโฉมนี่แหละหรือเราเรียกกันว่าหน้ากันดั้มนั่นเองถ้าชอบแล้วนะคันนี้ก่อนล้างแม่งก็ว่าสวยนะไอ้ที่ลายมาโคตรใสในราคาย้ำอีกทีที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทซื้อสดไม่มีการบวกแวตนะครับผมจัดไฟแนนซ์ยังได้อยู่สบายๆนะครับผมผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะ ตามไปชมนะครับแต่ว่าเบอร์เดิมก่อนนะศูนย์แปดหนึ่งครับหกหนึ่งเก้าหกสามเจ็ดเจ็ดนะครับผมปอมซูพีครับแล้วก็ทุกช่องทางของซูพีรถมือสองนะครับผมรบกวนไล่กดทุกปุ่มเลยนะเป็นกำลังใจพวกเราทีมงานซูพีรถมือสองทุกๆท่านด้วยนะครับผมจัดไปแล้วเดี๋ยวไปชมรูปรอบๆคันวิดีโอรอบๆคันเดี๋ยวน้องแมวเขาจัดการให้ทำไปเลยจ้า
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.